สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูตีนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้ครูตีก็มีคลิปดีๆมาฝากนักเรียนเหมือนเช่นเคยนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวไปชมเนื้อหากันเลยครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปที่ ยี่สิบแปด นะครับ เนื้อหาคืออินเทอร์เน็ตนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนมารู้จักความหมายของอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะครับ อินเทอร์เน็ตก็คือระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่เกิดจากการเชื่อมโยง เครือข่ายคอมพิวเตอร์จำนวนมากนะครับ บนโลกใบนี้เข้าด้วยกัน โดยแต่ละเครือข่ายจะต้องมีแม่ข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เรียกว่า host นะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ศูนย์กลางทำหน้าที่ประมวลผล ที่รับมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ องค์ประกอบการต่อ อินเทอร์เน็ตนะครับ มีทั้งหมด ห้า ส่วนประกอบนะครับ หนึ่ง คือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต หรือ ไอ เอส พี คือหน่วยงานหรือองค์กรผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแก่บุคคลทั่วไป โดยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตรายใหญ่ที่สุดของไทย การสื่อสารแห่งประเทศไทย หรือ กสท แล้วเชื่อมโยงไปยังผู้ให้บริการรายอื่น เช่น ที โอ ที T Broadband True เอ ไอ เอส ซึ่งจะเชื่อมไปยังผู้ใช้งานตามบ้านเรือนและบริษัทต่างๆครับ สอง การเชื่อมต่อสัญญาณความเร็วสูง ใยแก้วนำแสง ออปติกไฟเบอร์ เป็นสายสัญญาณอีกชนิดหนึ่งที่ทำจากสายใยพิเศษที่สามารถรับส่งได้ดีกว่าสายโทรศัพท์ทั่วไป และมีความรวดเร็วมากกว่านะครับ สาม การสื่อสารแบบไร้สาย เป็นระบบการสื่อสารโดยใช้ คลื่นวิทยุและคลื่นไมโครเวฟรับส่งสัญญาณแบบไร้สายจากดาวเทียม สี่ เราเตอร์ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนรูปแบบสัญญาณข้อมูลระหว่างอนาล็อกและดิจิทัล ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลของเราเตอร์มีหน่วยเป็นบิตต่อนาทีนะครับ ห้า คอมพิวเตอร์ลูกข่าย เป็นคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่รับส่งข้อมูล เครื่องแม่ข่าย อาจจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ เครื่องโน้ตบุ๊ก เครื่อง แท็บ แล็ปท็อป ก็จัดเป็นเครื่องลูกข่ายทั้งสิ้นนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ เว็บเบราว์เซอร์ เป็นเครื่องมือหรือโปรแกรมที่เป็นเครื่องมือที่ใช้อ่านข้อมูล เอกสารบนเว็บไซต์ และเว็บเพจ ต่างๆ โดยเว็บเบราว์เซอร์จะเชื่อมต่อกับเว็บเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเป็นที่เก็บข้อมูลต่างๆ ผ่านเครือข่าย อินเทอร์เน็ตโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ในปัจจุบันมีโปรแกรม เว็บเบราว์เซอร์หลายโปรแกรมด้วยกัน ตัวอย่างเช่น Microsoft Edge พัฒนาโปรแกรมโดยบริษัท Microsoft Google Chrome พัฒนาโปรแกรมโดย Google Safari พัฒนาโดยบริษัท Apple Computer สำหรับเครื่อง Macintosh โดยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส X Mozilla Firefox พัฒนาโดยบริษัท Mozilla อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับที่ครูตินำมาให้นักเรียนดูนะครับ ตัว E นะครับแทนสัญลักษณ์ของ Microsoft Edge นะครับ Google Chrome นะครับ ก็จะเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็มีแถบสีแดง เขียว แล้วก็เหลืองนะครับ แล้วก็มีสีฟ้าอยู่ตรงกลางนะครับ Safari นะครับ จะเป็นตัวของไอคอนเข็มนาฬิกานะครับ เป็นรูป ในนาฬิกานะครับที่เป็นเข็มทิศนะครับ Mozilla Firefox นะครับ ก็จะเป็นตัวของสีฟ้านะครับ แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ แถบสีเหลืองนะครับ ครอบอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ ไอคอนโปรแกรมนะครับ ที่ครูตีนำมาให้นักเรียนดูนะครับ หัวข้อต่อมานะครับเว็บเพจนะครับ หรือ หน้าของเว็บไซต์นะครับ คือเอกสารข้อมูลต่างๆที่ใช้ในการเผยแพร่ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ ภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว ซึ่งสามารถจัดการให้เชื่อมต่อไปไปสู่เว็บไซต์อื่นๆ ภายในเว็บไซต์เดียวกันได้ หรือ เชื่อมต่อไปยังเว็บไซต์ภายนอก โดยการเขียนลิงก์นะครับ เพื่อ เข้าสู่นะครับ เว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งได้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ เว็บไซต์นะครับ หน้าเว็บเพจหลายๆหน้ามารวมกัน ซึ่งจะเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ด้วยรหัสที่เรียกว่าไฮเปอร์ลิงก์หรือเรียกสั้นๆว่าลิงก์นะครับ หน้าแรกของเว็บไซต์เนี่ยจะเรียกว่าโฮมเพจ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เชื่อมต่อของเว็บไซต์ จะเรียกว่า ยู อาร์ แอล หรือ Domain Name นะครับของเว็บไซต์ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ เว็บไซต์นะครับ โรงเรียนศุภลักษณ์ด่านช้างนะครับ ก็ตัวชื่อเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ ดับเบิลยู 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 จุด ศุภลักษณ์ด่านช้างสคูล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ Hyperlink หรือ Link นะครับ คือการเชื่อมโยงของเว็บเพจหรือเอกสารภายในเว็บเพจต่างๆนะครับ บนอินเทอร์เน็ต โดยมีลักษณะการเชื่อมโยงนะครับ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ซึ่งสามารถแบ่งการลิงก์บนเว็บเพจออกได้เป็นสองแบบนะครับ คือหนึ่งคือการลิงก์ภายในเว็บเดียวกันนะครับ สองก็คือการลิงก์ไปยังเว็บอื่นนะครับ การลิงก์ไปในเว็บเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ของโรงเรียนเรานะครับ ก็จะมีตัวของลิงก์นะครับต่างๆที่อยู่ในเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นตัวของที่อยู่นะครับ ของโรงเรียนนะครับ บุคลากรนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับข่าวสารนะครับ ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่นๆนะครับ ก็คือจะมีตัวของลิงก์นะครับ ที่แปะไว้ในหน้าเว็บเพจนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะลิงก์ไปที่หน้าเว็บต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าตัวของเว็บไซต์ที่เป็นเกี่ยวกับโฆษณา หรือเว็บไซต์ที่ให้ความรู้นะครับ ที่โรงเรียนนะครับนำมาเสนอให้นักเรียนดูนะครับ หรือประชาสัมพันธ์นะครับโรงเรียนเราก็จะมีการแปะลิงก์ไว้นะครับ เมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะไปยังหน้าของเว็บไซต์อื่นนั่นเองครับ หัวข้อต่อมานะครับโฮมเพจนะครับ ก็คือหน้าหลักนะครับ เป็นคำที่ใช้เรียกหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ โดยโดยจะเปรียบเสมือนกับเป็นสารบัญคำนำที่เจ้าของเว็บไซต์นั้นได้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อใช้ประชาสัมพันธ์องค์กรของตนเอง เพื่อเชื่อมโยงนะครับ ไปยังข้อมูลหรือเว็บไซต์ต่างๆ ทั้งภายในเว็บเพจหรือภายนอกก็ตามนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวในการแสดงนะครับ หน้าเว็บนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาในตัวของเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ ที่เห็นภาพโดยรวมนะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ของมหาลัยหรือสถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยหน้าแรกของเว็บไซต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพนะครับ รูปภาพของโรงเรียนหรือสถาบันนะครับ แล้วก็ตัวของผลงานนะครับต่างๆนะครับของโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะมีตัวของลิงก์นะครับ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนหรือสถาบันต่างๆนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ Domain Name หมายถึงชื่อที่อยู่ของเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ต หรือจะเรียกว่า ยู อาร์ แอล โดยจะต้องทำการจดทะเบียนกับองค์กรต่างๆ ซึ่งลงท้ายด้วยนามสกุล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ต้องจดทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ นอกจากจะลงท้ายด้วย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วนะครับ ก็จะมีนามสกุลอื่นนะครับ ที่นักเรียนจะพบเห็นนะครับ กันบ่อยนะครับ ก็จะมีตัวของ ดอtt com นะครับ หรือ ดอท คอม นะครับ คือบริษัทหรือองค์กรพาณิชย์ ดอท เน็ต นะครับ คือองค์กรที่เป็น เกตเวย์ หรือจุดเชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ คือองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงผลกำไร ดอท อี ดี ยู นะครับ คือสถาบันการศึกษา ดอท จี โอ วี คือองค์กรของรัฐบาลนะครับ ดอท เอ็ม ไอ แอล คือองค์กรทางการทหารนะครับ อันนี้ครูติก็นำมาฝากนักเรียนนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากนักเรียนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับคลิปวิดีโอที่ครูติสอนไปนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ตัวของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเนื้อหาที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่ามีตัวของรายละเอียดยิบย่อยนะครับ ก็ต้องอาศัยการจดจำนะครับ แล้วก็อาศัยความเข้าใจด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นักเรียนสามารถเปิดดูย้อนหลังได้ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ หนึ่งครั้งนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ สองครั้งยังไม่เข้าใจ นักเรียนอาจจะเปิด สามถึงสี่ ครั้งก็เป็นเรื่องของนักเรียนนะครับ ก็ถ้าใครเปิดดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็มาพูดคุยกันในตัวของชั่วโมงซูมก็ได้นะครับ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงเนื้อหาตรงไหนก็สามารถสอบถามครูติได้นะครับ ส่วนคนไหนที่เปิดดูหลายครั้งนะครับ แล้วเข้าใจครูติก็ดีใจนะครับ กับนักเรียนที่นักเรียนตั้งใจวิชาของครูตินะครับ แล้วก็ตัวของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเนื้อหาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับความหมายนะครับ แล้วก็ตัวของ ส่วนประกอบนะครับ องค์ประกอบทั้งหมด ห้า องค์ประกอบนะครับ แล้วก็ตัวของ เบราว์เซอร์นะครับ Hyperlink Home Page นะครับ Web Page เว็บไซต์นะครับ โดยเฉพาะตัวของ Domain Name ที่ครูตียกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีตัวของที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะตัวของลงท้ายด้วยนามสกุล ดอท คอม นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Domain Name ที่นักเรียนใช้กันบ่อยครั้งนะครับ ก็ครูติก็นำมาฝากนะครับ ก็นักเรียนสามารถนะครับ เข้าเว็บไซต์นะครับ นักเรียนก็ลองเข้าตัวของเว็บไซต์ แล้วก็พิมพ์นะครับ ในช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็พิมพ์ Domain Name ลงไปนะครับ แล้วก็ลอง search หาดูว่าตัวของเว็บไซต์ไหนนะครับ ที่มีนามสกุลเป็น ดอท คอม บ้างนะครับ ดอท org บ้าง หรือจะเป็น ดอท co ดอท th หรือ ดอท edu มีสถาบันไหนบ้างที่ใช้ ดอท edu บ้างนะครับ นักเรียนก็สามารถไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็แต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถมาพูดคุยกันในชั่วโมงซูมได้นะครับ สอบถามครูติได้ว่าเปิดคลิปวิดีโอแล้วไม่เข้าใจตรงเนื้อหาอันนี้ครูติช่วยอธิบายให้หนู หรือผมฟังหน่อยได้ไหมครับครูติก็พร้อมที่จะยินดีให้คำปรึกษานักเรียนทุกคนนะครับ ก็หวังว่านักเรียนจะดูคลิปวิดีโอของครูตินะครับ แล้ววันอังคารนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึงเที่ยงเรามาซูมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ